สวัสดีครับ ผมลีฐานัฐนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Maplelove Bridal Couture ครับ
สวัสดีครับพี่ทรายวันนี้รับหน้าที่เป็นอะไรครับ
วันนี้รับบทเป็น เอ อี นะคะ costume ดูแลคุณลีฐานัฐค่ะ
มีกี่ชุดครับวันนี้
มีหกชุดนะคะวันนี้
โอเคครับ
เพราะฉันไม่เคยเป็นคนที่ใช่ของใครเลย เป็นเพราะฉันเอง
อันนี้เซตแรกนะคะ
ตัวไม่ดี
จะมีเครื่องประดับนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้
หรือแค่คนโชคไม่ดีเลยต้องเสียใจ
เซตแรกค่ะ
กี่ครั้งแล้วที่รักมันทำร้าย จบเหมือนเดิม คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจแค่เท่านั้น
ว้าวทำสโลว์เท่จัด
ชุดแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ แค่สัมผัสนะครับผ้าพรีเมียมมากครับผม รู้สึกว่าใส่แล้วพอดีตัวเลยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรารอชมกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเซตแรกนะคะ เดี๋ยวตามชมค่ะ โอเคค่ะ
หรือไม่ดีพอให้ใครรักได้เลย แค่อยากเข้าใจ รักเป็นเช่นไร สักครั้งหนึ่ง
น้ำตาลเข้มที่สุดเลยเนาะ เอามายังอ่ะ
เป็นเพราะฉันเองที่ทำตัวไม่ดี หรือแค่คนโชคไม่ดีเลยต้องเสียใจ กี่ครั้งแล้วที่รักมันทำร้าย จบเหมือนเดิม คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม
ชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะสูทตัวนี้คอลเลกชันนี้
ครับ คือผม ผมชอบสีมาก ผมรู้สึกว่าสีนี้สามารถ มันมองได้ทั้งในแสงและนอกแสงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนตามเฉดนะ แล้วก็เนื้อผ้าผมชอบมากครับ
คนอย่างฉันจะถูกรักบ้างได้ไหม หรือไม่ดีพอให้ใครรักได้เลย แค่อยากเข้าใจ รักเป็นเช่นไร สักครั้งหนึ่ง
ชอบเส้นเลยเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
เซตที่สามผ่านไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ชอบนะจริงๆแล้วผมชอบทุกเซตเลยอะชอบมากจริงๆทั้งเรื่องผ้าทั้งเรื่องสัมผัสที่ได้ใส่ทุกอย่างเลยครับ
สีเป็นไงคะสี
ผมชอบสีนี้เป็นพิเศษตกลงชอบสีน้ำตาลมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเซตที่สี่นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราผ่านไปสามเซตแล้วนะคะ ก็เหลือจะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเซตที่ผ่านมาก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สีถูกใจมากเลยค่ะ
เริ่ม
ชุดที่สี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ชุดนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาค่อนข้างเข้มครับแล้วก็กระดุมเนี่ยมีสองผมว่าก็ทันสมัยครับแล้วก็เหมาะกับเจ้าบ่าวนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจจะผิวเข้มหรือว่าผิว ขาวก็ได้เหมาะหมดนะ
อาจเป็นฉันเองที่ยังดีไม่พอ อาจเป็นฉันที่ไม่เคยเข้าใจใคร อาจเพราะฉันไม่เคยเป็นคนที่ใช่ ของใครเลย เป็นเพราะฉันเองที่ทำตัวไม่ดี หรือแค่คนโชคไม่ดีเลย
ชุดที่ห้าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเบื่อเนคไทหรือว่าหูกระต่ายนะครับก็ผ้าพันคอก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับแล้วก็อันนี้ match กับสีเสื้อได้สวยมากครับ
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจแค่เท่านั้น แค่อยากรักใครสักครั้ง ทำไมอยากเหลือเกิน คนอย่างฉันจะถูกรักบ้างดีไหม หรือไม่ดีพอให้ใครรักได้เลย แค่อยากเข้าใจ
สุดท้ายเป็นไงบ้างคะ
จริงๆแล้วผมชอบทุกชุดตั้งแต่ชุดแรกยันชุดสุดท้ายก็ชอบหมดเลยแต่ละชุดก็จะมี feel ไม่เหมือนกันมีสีไม่เหมือนกันให้โทนแตกต่างกันชุดนี้ก็จะดูเป็นผู้ชายอบอุ่น ครับ
ต่อไป
ถ้าใครมี plan จะแต่งงานนะครับหรือว่าอยากจะทำพรีเวดดิ้งนะฮะไม่ว่าจะวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าในช่วงนี้ในอนาคตทุกช่วงเลยนะฮะผมแนะนำที่นี่เลยครับ Maplelove Bridal Couture ครับแบรนด์ชั้นนำนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็มีการวางแผน พรีเวดดิ้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายนะครับก็จะมีทีมงานช่างภาพมืออาชีพนะครับที่คอยช่วยเลือกด้วยครับฝากด้วยครับ
แค่คนโชคไม่ดี